จริงๆผมเอ่อ ก่อนหน้านั้นผมก็ก็เรียนเรียนจบมาแล้วก็ไป เอ่อทำงานอยู่สี่ทุ่มสแควร์ก่อนครับอยู่ประมาณสองปีแล้วก็เอ่อแต่มาเจอพี่พิงนี่คือจริงๆผมเป็นแฟนหนังสือเขาชอบหนังสือเขา
อ๋อ
หนังสือตั้งแต่อะไรนะ อะไรวะอะไร แกงไก่ล้างโลกแล้วหรือไฉน
อืม
อ่านี่ผมเป็นแฟนแฟนแฟนหนังสือเขาชอบที่แบบเขามีมุกอะไรที่มันแบบเออรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไปถามข้อมูลมาคือว่าพี่เป็นแฟน
อืม
อืม
หนังสือเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ในมุมที่เขาเคยเขียนหนังสือเนี่ยผมก็เคยอ่าน
อืม
มันจะมีประโยคที่แบบว่าเหมือนเป็นคนที่รู้ว่าเป็นผู้ชายที่แบบ
มีอ่อนไหว
อ่อนไหว
อ่อนอ่อนไหวมาก
อ่อนไหวไหว
มีอารมณ์อ่อนไหวอะแบบศิลปิน
ทางความรู้สึก เราเห็นเนี่ยเห็นสนุกสนานกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมเองก็มีเพื่อนผู้ชายเรียนชายล้วนเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องมี feel ที่แบบบางทีเรา hurt หรือว่า
ใช่ในบางวัน
เราสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารักมาก
อืม
เราเราร้องไห้ด้วยกันหรือเปล่านั่งที่
บ้าใครไปร้องไห้กับปุ้ยหน้ามันอย่างนี้ใครไปร้องไห้กับมันลง
ใช่
ไม่ใช่ถามพี่ปุ้ย
เอาขอโทษนะ
ผมนี่แหละก็
ครับ
ไม่ถึงกับร้องนะ
ซึมซึมอ่ะ
ไม่มี
เศร้าๆเหงา
ไอ้พยายามดึงบิ้วนะดู
ไม่มีไม่มี ไม่มี
นี่พยายามกบเศร้าๆเหงาเหงาย้อยย้อย
ๆดูไหล
หย่อนยาน
ไม่มีนะผมไม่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 เคย
คือผมเชื่อว่าเขาพี่พิงเขาต้องมีแฟน เวลาเลิกกับแฟนเนี่ยเขามาปรับทุกข์กับพี่ป่ะ
อืม อืม ผมไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะนั้น
นั่นน่ะสิ
ดูจะดูแต่ในมุมโปรดอย่างเดียวมุมเหงาไม่มี
ๆมีแต่มุมโปรดหลังตู้
แต่ว่ารุ่นรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเนี่ยพี่บุ๋มบิ๋มสามโทนเนี่ยเขาจะเจอในช่วงที่พี่พี่
อ๋อ
พี่พิงเขาเศร้าอยู่ในตอนนั้น
แล้วเวลาพี่ปุ้ยเศร้าครับพี่พิง
ผมไม่ค่อยเห็นไอ้ปุ้ยเศร้าเท่าไหร่นะมันอาจจะมีลูกเศร้าแต่มันไม่ค่อยมาให้ใครเห็นนะ
อืม อืม
แข็งแรงมากเป็นคนแข็งแรงมาก
เศร้าเออ
แข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเศร้า
เศร้าได้แป๊บเดียวมันก็จะระเหิดหมดแล้วมันจะแบบแป๊บเดียว
อ่าเห็นไหม
ไม่ไม่ค่อยระบายใช่ไหม
ใช้ใช้คำกวีด้วยระเหิดระเหิด
ระเหิดแปลว่าอะไรครับพี่
ระเหิดคือแบบ
เหมือนลูกเหม็นอะเหมือนลูก
เหมือนระเหย
เออจากจากของแข็งแล้วหายไปเลย
ของแข็งกระดูก
อืม
ของแข็งแล้วหายไปเลยไม่เป็นน้ำด้วย
พวกเรา
เออ
โอ้โห
กลับไปเรียนวิทยาศาสตร์ใหม่ดีกว่า
ใช่ใช่
อืม
มีระเหิดด้วย
เราคุย เราคุยกับรุ่นปรมาจารย์เลยวันนี้
ใช้คำว่าระเหิดนะครับ
เออ ครับ
ฮะ
แต่พี่พิงเป็นคนอ่อนไหวผมเชื่อว่าเขาเป็นคนอ่อนไหว
มีเหตุการณ์อะไรที่ยกตัวอย่างได้บ้างไหมฮะว่าเขาอ่อนไหว
ไม่รู้เท่าที่เท่าที่ดูเขาเป็นคนรักรักแม่รักลูกก็คือเป็นเป็นภาพเวลาเพื่อนๆไปก็จะเห็นว่าเขา
มือ
ที่ระยอง
ทำ ใช่รับหลังไม่รู้จะใช้แม่ทำงานบ้านตลอดเวลา
ช่วยเล่าให้เห็น
เออ
รักแม่ลูกยังไงครับคือซื้อหรือว่าดูแลคุณแม่ยังไงบ้าง
อืม เออใช่
เราเห็นเราเห็นอะไรบ้าง
นี่อย่างวันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านไปซื้อกระดาษให้ลูกทำกันบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่
เห็นไหมดูดีไหมดูดีไหม
นุสบาเขาก็เป็นนะครับ
กระดาษ ใช่คือลูก
ไหนนุสบาใช้คนใช้ที่บ้านอย่างเดียว
ไม่มี
อะไร
นี่นะฮะ
ลูกลูกจะจำหน้าแม่ไม่ได้อยู่แล้ว
ถ่าย ถ่ายละครนี่นะครับถ่ายแม่หญิงด้วยกันนะครับนุ
ทำไมรู้ล่ะ
นะฮะ
สบาเนี่ยโทรหาลูกแล้วก็ลูกชายเขาเนี่ย
อืม
อืม
เล่นฟุตบอลเล่นอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่
อ๋อเตะบอลแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ที่ห่วงใยลูกมาก
อืม
มันก็ต้องมีอ่ะพี่พิงเมื่อกี้เห็นบอกว่าเวลาที่จะเจอกันเนี่ยน้อยใช่ไหมคะ
อืมบอกว่าเขา
ครับ
นานๆเจอกันทีแต่ว่ามีโทรหากันบ้างไหมคะแบบผู้ชายมันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบคุยกันยกหูหากันคุยกันบ้างอะไร
ก็มีบ้าง
มีครับมี
มีครับมีครับ
แล้วต้องเป็นเรื่องอะไรครับ
ก็ บางทีเวลาเหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะโทรมาแบบ
เออเวลา
<coughs> เหมือนกับเสพมุกกันอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงก็โทรคุยกันอยากหัวเราะอยากหัวเราะจะโทรหา
อยาก
อ้าว
ปุ้ยครับ
เออแบบอุ้ยช่วยทำให้หัวเราะหน่อยผมก็
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะโทรไปบอกว่าปุ้ยจะทำหัวเราะพี่ปุ้ยทำยังไง
ไม่ไม่ไม่นุชนุชอย่าไปเชื่อ
มันจะไม่อยู่
ผู้ชายผู้ชายยกหูโทรหากันนะเรื่องผู้หญิงอย่างเดียว
ก็อยากรู้อ่ะ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่สาม กินใจ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเวลาที่จะเจอกันเนี่ยน้อยใช่ไหมคะนานๆเจอกันทีแต่ว่ามีโทรหากันบ้างไหมคะแบบผู้ชายมันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบคุยกันยกหูหากันคุยกันบ้างอะไร
ครับ
ก็มีบ้าง
มีครับมี
มีครับมี
มันต้องเป็นเรื่องอะไรครับ
ก็ บางทีเวลาเหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะโทรมาแบบ
เออเวลา
<coughs> เหมือนกับเสพมุกกันอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงก็โทรคุยกันอยากหัวเราะอยากหัวเราะจะโทรหา
อยาก
อ้าว
ปุ้ยครับ
เออแบบอุ้ยช่วยทำให้หัวเราะหน่อยผมก็
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะโทรไปบอกว่าปุ้ยจะทำหัวเราะพี่ปุ้ยทำยังไง
ไม่ไม่ไม่นุชนุชอย่าไปเชื่อ
มันจะไม่อยู่
ก็อยากรู้อ่ะ
ผู้ชายผู้ชายยกหูโทรหากันนะเรื่องผู้หญิงอย่างเดียว จริงไหมครับ
เออ
หนึ่งสองสามจริงไหมครับ
นี่พี่พิงตาลอกแรกถามพี่พิงก่อนเลย
ก็มี เออถามพี่พิงดีกว่าไหม
ก็ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยคุยเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่
เออ
นะ
นะเออ
ต้องใครก็รู้ว่าเราไม่ใช่
จริงอ่ะ
จริงๆก็จะคุยเพราะว่าปุ้ยไม่ใช่เสือผู้หญิงอะแล้วผมก็ไม่ใช่เสือผู้หญิงอะ
ผู้หญิง อืม
ดูสภาพเราสองคนสิครับสภาพเหมือนเสือไหมเนี่ย เออถ้าหน้าตาอย่างคุณก็ไปอย่าง
เออใช่คือ คือ <coughs> หน้าตามนอาจจะได้แต่ว่าสัดส่วนเราคงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าผมสูงเท่าคุณนี่ผมคงจะเสือเหมือนกัน
เออ นี่ตอบเหมือนกันเลยนะ
เออ
อ๋อ
ตอบเหมือนกันเลยเป็นประโยคที่เขาบอกตอบเหมือนกันเลย
ถ้าผมสูงเท่า หนุ่มนี่น่าจะ
ถ้าอย่างนั้นพี่มีอะไรประทับใจกันบ้างคะอย่างอ่ะพี่ปุ้ยมีอะไรประทับใจพี่พิงบ้าง
เสือได้เนาะ ผมก็ชอบที่เขาเป็นคนแบบ
รักครอบครัว
รักครอบครัวด้วยนะฮะรักลูกรักพ่อรักรักแม่นะครับแล้วก็ก็อย่างเออ
ค่ะ
<coughs> เวลาอยู่บ้านถ้าเขาถ้าเราแอบถ่ายเห็นเขาอยู่กับลูกอะไรเงี้ย
แสดงว่าไปเที่ยวบ้านเขาที่ระยอง
ใช่ครับบ้านเขาจะเป็นติดทะเลนะครับสวยงามแล้วก็
ครับ
อืม
เอ่อบรรยากาศจะดีคือเขาทำไว้สำหรับให้แม่ให้ลูก ให้แบบได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขริมทะเลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
สนองนิด
อืม
เวลาเราไปเที่ยว
ตัวเอง
เอา
บ้านเพื่อนเราก็เห็นเขาดูแล
ใช่ฮะ
น้ำเตย
ดูแลหนำเตยดูแลแม่
และคุณย่า
นะครับใช้แม่ทำนู่นทำนี่ให้เรา
ครับ
อ้าวขอบคุณครับ
คราวนี้ให้พี่พิงบอกถึงพี่ปุ้ยบ้างว่าในความประทับใจที่มีต่อตัวพี่ปุ้ย
เอาให้ซึ้งด้วย
ในเรื่องครอบครัว
เอาให้ซึ้งนะพี่
ก็ <laughs> ก็มันก็ไม่จริงๆไม่ค่อยไม่
แม่ แม่ขายข้าวโล
<laughs> โอเค ก็เห็นเขาว่ากลับบ้านบ่อย <laughs> ที่พัทยา
ปวดเลย
แม่เขาขาย แม่เขาขายอาหารอยู่พัทยาก็ภูมิใจแม่เขานะ
อืม
ก็มาออกรายการตีสิบนี่
มีโอกาสก็พาไปชิมอะไรเงี้ยก็ให้แม่ทำข้าวให้กินอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปเที่ยวบ้านไปเที่ยวบ้านพี่ปุ้ยเหมือนกัน
อร่อย ครับ
ครับ
คุณแม่ขายอะไรครับโทษครับพี่
ตอนนั้นก็เป็นอาหารทั่วไปอะครับอาหารตามสั่งเอ่อส่วนใหญ่เป็นส้มตำนะส้มตำริมทะริมชายริมทะเลมันจะแบบกินส้มตำแล้วมันจะได้อารมณ์แล้วพี่ปิงเขาไม่ชอบทานพวกสัตว์ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับอืมจะ
แต่ทำอะไรอร่อยสุด ครับ
อืม
ครับพี่พิงก็จะสั่ง
กินพวก กินพวกส้มตำปู
ไข่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยเออปูเปอร์
พะโล้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำอะไรอร่อย
ก็นั่นนะแม่ทำอาหารอร่อยครับ
จริงป่ะ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมดูพี่กลัวๆเลยคะ
ไม่รู้พิธีพิธีกรผมทำไมกำ
ทำไมฮะพิธีกรดุเหรอครับ
กำกำมือแน่นเหลือเกินครับ
ไม่มีไม่มีอะไรฮะ
อืมเขาแค่อยากให้งานเสร็จนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ
ครับอยากให้พี่พูดจริงๆว่าเวลาเห็นเขาคุณแม่เขาเนี่ยเขาเขาดูแลเหมือนเราป่ะ อย่างเราเนี่ยซื้อกระดาษดินสอสีอะไรเงี้ยเวลาพัทยาเนี่ยเขาช่วยคุณแม่เขาขายของ
เออ
เออช่วยแบบ
ป่ะ
เขาก็ไปบ่อยนะก็
สับมะละกอตำส้มตำช่วยขายช่วย
ไม่ไม่ช่วยขายข้าวแกงไหมทำตัวปกติหรือว่าทำตัวเป็นปุ้ยตีสิบแบบแอคเลย
โอ้ยยังเลยยุคนั้นยังไม่มีใครรู้จักผมเลย
เออ
เออ
อ๋อ
เขาช่วยไหมช่วยไหม
ยุค
ยุคยุคนี้ก็ไม่ค่อยรู้จักนะ
ช่วยไหม
ก็อันนี้ไม่รู้จริงนะไม่ไม่ค่อยได้ไปหาเขาเท่าไหร่ที่บ้านนะจริงๆอืม
เต็มที่ก็ช่วยแบบช่วยช่วยเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าช่วยเสิร์ฟก็แบบได้แล้วก็เสิร์ฟอะไร
อะไรนะจะมาเสิร์ฟแบดมินตันนะ
ครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วถามพี่ปุ้ยนะคะว่าอะไรคะที่ทำให้พี่ปุ้ยเนี่ยคบกับพี่พิงมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อืมถ้าตอบเล่นๆคือไม่มีใครจะคบเราแล้วมั้งครับแต่จริงๆแล้วก็คือเขา
อืม
ผมว่าผมกับเขามีอะไรบางอย่างที่มัน
เหมือนกัน
มันซิงก์กันอยู่เออแต่
อือหือ
อ่า
มันไม่จริงๆแล้วไม่เหมือนกันเลยนะแต่ว่ามันมีจุดจุดร่วมจุดร่วมอะไรบางอย่าง
มันมีจุดที่คลิกกันที่เชื่อมกันได้
ใช่คือเรา เราเหมือนเราเป็นสาวกของกันและกันหรืออะไรอย่างงี้อาจจะเป็นอย่างนั้นคือ
อื ม
ครับ
คือมุกบางอย่างไปบอกคนอื่นเขาไม่เข้าใจแต่พี่พิงจะเข้าใจ
อ่
หรือมีค
เช่นอะไร
า
วามมีความเข้าใจให้กับมุกของผมหรือ
คะ
จริงๆแล้วมี
ปัญหาของผม
ประเทศไทยเนี่ยมีคนอยู่สองคนที่ทำให้ผมหัวเราะและน้ำตาไหลได้เลยนะ
อืม
ฮะ
คือหนึ่งคืออุดมแต้พานิช
อ่
อืม
อีกคนคือปุ้ยปุ้ยคืนสิทธิ์
า
จริงเหรอครับ
อ่า
จริงๆแต่ปุ้ยเป็นตลกระยะแบบระยะเผาขนต้องแบบ
อืม
เล่นตัวต่อตัวถึงรวยรวยช้าไงอุดมอุดมมาเล่นบนเวทีมันคนดูเยอะ
เล่น อืม
นี่มันเล่นแบบถ้าคุยกันตัวตัวจะตลกมาก
อืม
ครับ
มีสองที่ที่ปุ้ยจะไม่ค่อยตลกคือบนเวทีกับหน้ากล้อง
อืมโอ้ขอบคุณครับคงเจริญในหน้าที่แหละครับ
เขิน
ก็คือเป็นผู้ที่ทำให้พี่เนี่ยทั้งหัวเราะและทั้งมีน้ำตาแล้วก็ทั้งยิ้มได้
ครับ
ใช่ใช่ด้วย
เออใช่พี่พิงเคยมีน้ำตาให้ผมเพราะเพราะว่าหัวเราะนี่แหละใช่ไหม
เออใช่
เราเคยหัวเราะกันแบบน้ำหูน้ำตาไหล
แต่แต่หัวเราะนะหัวเราะหัวเราะนะด้วยความหัวเราะด้วยความขำ
หัวเราะน้ำตาไหล
จริงแล้วครับมีอะไรประทับใจในตัวพี่ปุ้ยบ้าง